น้องแดงเจ้าก็เคยไปดำนาอยู่บ่ละ
เคย
ดำนารับจ้างได้
โดย
กราบสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อนึงเนาะสบายดีล่ะ
สบายดี
<laughs> วันนี้มานั่งดิ่นกับน้องแดงพี่น้องเลยเนาะ มีของมาฝากน้องแดง เป็นนมพี่น้องเลยเนาะ กินเรื่อยอยู่ว่าล่ะนี่
กินเรื่อย
ซื้อว่าในใดนมนี่
แล้วก็ซอย
เล็กตาซอย <laughs> เล็กตาซอยพี่น้องเลยเนาะซื้อมาให้น้องแดงสองกล่องมานี่โบราณพี่น้องเลยเนาะ กินเบิดบ่กล่องหนึ่งแต่ละเทื่อนี่
บ่ บ่เบิด
โอ้เพราะว่าเอากล่องใหญ่เนาะ
โดย
เอาไว้กินละเล็กแต่ซอยนี่บำรุงเนาะบำรุงให้น้องแดงบำรุงพี่น้องเลย เป็นจังใดจื้อเอ้ยอยู่บ่ ฮะ
บ่จื้อ
บ่จื้ออีกแล้ว <laughs> แม่น้องมินตาได้ละ
โดย
ปลูกแล้วบ่อันเมื่อวานนี่อ้วยเอานำ ต้นผักเป็นงัวมาให้ปลูกแล้ว
ถูกแล้ว
โอ้ เพราะว่ามีทาง FC เนาะแล้วก็พ่อใหญ่เพิ่นว่ายังให้เฮือนของน้องแดงนี่มี พืชผักสวนครัวหลายเนาะ
โดย
แล้วก็ยังให้เจ้าน่ะ แบบกับแม่เนาะยังให้ปลูกผักปลูกหยังหลายๆเพิ่นว่าซั่น
โดย
เป็นจังไดได้เฮือนใหม่แล้วดีใจบ่ล่ะ
ดีใจ
อ๋อ อันนี้แหละแม่นหนูแดงนี่ต้องแบบ ขอบใจทางนมไทยหลายๆได้เนาะ
โดย
ย้อนหยังจังว่าจังสั้นล่ะ ย้อนหยังจังขอบใจหนุ่มไทย เพราะว่าเพิ่นเบิ่งอยู่ได้ตอนนี้
แม่น
<laughs> ย้อนหยังล่ะ ย้อนว่าเพิ่นมาหาเจ้าเนาะมาหาเจ้าเลยได้นำสิ่งดีๆเข้ามากับแม่เนาะ
โดย โดย
สิ่งดีๆก็คือ แต่ก่อนเจ้าเพื่อนนี่ก็ยังบ่ได้แบบนี้เนาะล่ะเนาะ
โดย
พากระต่ายก็ยังบ่มีแม่นแต่ว่า
แม่น
หลังจากที่เพิ่นเข้ามาแล้วเนาะอ้ายทางฝั่งไทยเข้ามาแล้วชีวิตของน้องแดงเปลี่ยนเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะก็คือตอนนี้ เฮือนของน้องแดงนี่ ก็ได้ไม้คันสิว่าแล้วก็เนาะได้ยกขึ้นไม้เบิดเนาะล่ะเนาะ
โดย โดย
หลังคาก็ได้ไม้แล้วแล้วก็ได้ทั้งห้องน้ำอีกพี่น้องเอ๋ยเนาะ
โดย
เมื่อก่อนคือจังว่าเห็นเจ้าโทรคุยกับเพิ่นบ่
แม่น
โอ้เพิ่นว่าจังได้ล่ะ
เพิ่นบอกว่า ได้เงินก็ยังสิมาอยู่
โอ้เพิ่นยังสิมาเยี่ยมยามบ่
โดย
โอ้เพิ่นก็นับถือฮักแพงเนาะ
โดย
เพิ่นนับถือฮักแพงแบบน้องแม่นแต่ว่าล่ะโอ
แม่น้
จังใดกาเนาะดีใจน้ำน้องแดงพี่น้องเอ๋ยเนาะมีทั้งไอ้อ้ายทั้งฝั่งไทยแล้วก็หลายๆเนาะที่หักแพงน้องแดงแล้วก็รวมถึงทั้งแม่น้องมินตาเนาะก็ได้มาเยี่ยมยามเรื่อยๆล่ะเอ๋ยเนาะ
โดย
เมื่อหน้าเลยเอ้ยสิเอาทั้งต้น มะกล้วย
โดย
เคยปลูกอยู่ว่าต้นกล้วย เคยกินอยู่ว่าหมะกล้วยล่ะ
เคย
<laughs> หมะกล้วยเนาะเอ้ยจะเอามาฝากเอามาให้เจ้าปลูกแถวเฮือนแหละเพราะว่าเฮือนเจ้าก็มีสวนเนาะ
โดย
เพราะว่าถ้าว่าเฮ็ดหัวปีจักหน่อยมันก็ จะเป็นสวนแล้วค่ะนะ
แม่
แล้วก็สิเอากอไผ่น้ำมาให้เจ้าปลูกกับแม่เด้อล่ะเด้อ
โดย
เอ้ยขอถามแน่เนาะ แบบคือเจ้าอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนี่ยเด้พ่อแม่ก็แนะนำบ่ล่ะ
ก็แนะนำอยู่
แบบคือแม่นี่แบบเฮ็ดเวียกเฮือนการสร้างนี่แต่ละมื้อแต่ละวันนี่แม่แนะนำเนาะล่ะเนาะ
โดย
เพิ่นแนะนำแบบใดล่ะ
อันนี้ล้างถ้วยพนักตักน้ำ
โอ้แดงเอ้ยไปล้างถ้วยแบบนี้บ่โอ
โดย้ บางเทื่อเพิ่นบ่แนะนำเราก็ไปล้างเอง
โอ้บางทีเพิ่นบ่แนะนำเฮาก็ต้องเฮ็ดเองเนาะล่ะเนาะ
โดย
ก็ดีแหละเนาะล่ะ
แม่น
บัดนี้ น้องแดงนี่ เจ้าก็แบบเคยแบบนอนกลางคืนน่ะเคยฝันละเมอบ่ล่ะ
บ่เคย
คือได้ยินแม่เพิ่นว่ามื้อนั้นแดงน่ะอยากเป็นคนละเมอเพิ่นน่ะ
แต่ว่าเราบ่เคย
โอ้แบบว่า
แต่ตอนแม่เราอยู่นะเราเคย
โอ
ตอน้แม่เก่าเราอยู่เดี๋ยวนี้เราหย่าแล้วโดย
แต่แม่เก่าย่างบ่ ได้ยินพ่อเพิ่นว่าแม่เจ้าหาก็เสีย ไปประมาณ2-3 ปีนี่ได้ละแม่นบ่โอ
แม่น
้ ตอนนั่นแหละน้องแดงกับประมาณหมู่15 ปีได้บ่ โอ
แม่น้
ก็เสียใจนำเด้อล่ะเด้อ
โดย
เอื้อยก็เสียพ่อคือกันล่ะ
แม่น
เพราะว่า พ่อของเอื้อยนี่ก็เสียไปคือกันกะ
โดย
กฎเกณฑ์ของธรรมชาติเนาะล่ะเนาะ
โดย
เราต้องอยู่กับปัจจุบันให้ได้คือว่าแหละ
เราก็เสียใจคือกันเด้อ
แม่น <laughs> ก็บ่เป็นหยังเอื้อยกะ
โดย
อันนั้นคือกันตอนนั้น น้องแดงเจ้าก็เคยไปดำนาอยู่บ่ล่ะ
เคย
ดำนารับจ้างได้ โอ้ได้วันเท่าไดล่ะ
โดย วันหาชีพ
วัน50,000
โดย
โอ้ถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณ100 บาทพี่น้องเอ๋ยเนาะ
แม่น
100 บาท แบบโลการับจ้างได้เคยไปบ่
เคยไป
เพิ่นให้มัดเท่าไดแถวนี่
หมัด2,000
โอ้มัก <laughs> มัด2,000เนาะโอ้
โดย
ได้ขนมทงหนึ่งค่ะถ้าว่าเดี๋ยวนี้ฮะนะพี่น้องเพราะว่ามีอย่างกระเพงเนาะล่ะเนาะ
แม่ น โดย
โอ้ปีนี้ในสิได้เห็นหน้าอยู่บ่น้องแดง
บ่ได้เฮ็ดดอก
เนาะ
ฝนก็ยังบ่ตก
เพราะว่าฝนบ่ตกพี่น้องเลยเนาะ
โดย
ลำบากลำบนน้ำฝนน้ำฟ้านี่แหละพี่น้องเลย
โดย
ไก่เจ้านี่ก็เลี้ยงไปแบบนี้ก็ สบายเหือนเจ้านี่
บ่แม่นไก่เฮาไก่เขา
ไก่คนบ่นี่นะ
โดย
อ้าว <laughs> โอ้ไก่ข้าเจ้าเนาะมาลิ่นแถวนี้เนาะ
ไก่เขา โดย แม่นตอนแรกน่ะมันเมื่อ
โอ
ตอน้เช้านั้นมาแต่เช้า
โอ้ เจ้าก็คือจะเลี้ยงอยู่บ่ละไก่
ๆอยากเลี้ยงอยู่
โอ้ มาบ้านน้องแดงเมื่อนี่นะเงียบๆพี่น้องเลยเนาะ
โดย
เงียบๆแบบใดแบบนึงเพราะว่า อาณาทีมงาน YouTube เพิ่นมาหลายอยู่บ่มื้อนี้
ก็บ่หลายปานใด
โอ้
มื้อน่ะป้าหลายอยู่มื้อ จน
<laughs>
คิวกัน
เออ
รอคิวกัน
มื้อนี้ว่างน้องแดงว่างพี่น้องเลยมื้อนี้เนาะ
เลย
ถือว่า
จักได้ตอนแลง
บางที่เพิ่นเข้ามาเนาะเพิ่นไปทางอื่นเนาะล่ะเนาะ
โดยโดย
เป็นจังไดนอนกลางคืนบ่ได้ฝันบ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้ผ่านยาอะไร
อย่าแล้ว
โดย
<laughs> อย่าฝันแล้ว เมื่อก่อนเนี่ยยังฝันเห็นอยู่เนาะ แล้วเอื้อยได้บ่ได้ฝันเห็นบ่
โดย บ่ได้ผ่าน
เอ้าบ่ได้ฝัน <laughs> เอื้อยน่ะเมื่อก่อนน่ะเมื่อมาหลินน้ำเจ้าเมื่อน่ะนะเอื้อยเมื่อน่ะเอื้อยฝันเห็นเจ้าได้
โดย
ว้าวนอนไปจนฝันเห็นทั้งงานน้องแดงว่าซั่นเนาะพี่น้องเอ้ย คิดเห็นน้องแดงว่าอันฝันเห็นนั้นอ้ายทางฝั่งไทยเห็นเด้บัดเมื่อหรือเจ้าของหรือฝันเห็นทั้งน้องแดงพี่น้องเอ้ย <laughs> แม่น
โดย หากมา
น้องแดงนี่เคยอันน่ะแบบ ไปเที่ยวประเทศลาวเฮาอยู่บ่ล่ะ
อืมบ่ได้ไปแต่เก่าเราไปตอนแม่เราอยู่
โอ้เจ้าไปเที่ยวอยู่ไส
ไปเที่ยวตลาด
ตลาดบ่โอ้ตลาดเซโนเฮานี่บ่
โดย แม่น
โอ้ <laughs> เคยเก็บอย่างกระติ้วอยู่บ่
บ่เคย
แถวตลาดได้
โดย
โอ้ <laughs> รุ่นเอื้อยแต่ยังน้อยแล้วเก็บอย่างกระติ้วไปน้ำหลังแม่ได้
โดย
<laughs> เงยหน้าขึ้นมาเอ้า แม่ไปปะแล้วว่าซั่น
โดย
อัน แบบว่าทีมงาน YouTube มาถ่ายคลิปหลายๆนี่นอนกลางคืนน้องแดงบ่ได้แบบฝันจังซั่นจังซี่บ่ล่ะ
บ่มีแต่พันแต่เจ้า
ฝันเห็นเอื้อยวันนี้เอ้า
โดย
ฝันเห็นว่าจังได้ล่ะ
พันว่ามาหาเขา
ฝันว่ามาหาเจ้า
โดย
โอ้ <laughs> โอ้ยดีใจแล้วบัดนี้ฮะ <laughs> จะได้มาหาเรื่อยแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
เออ สิเอาอย่างได้ให้น้องแดงนี่เนาะเพิ่นฝันเห็นอีกแล้วพี่น้องเลย
อือฮึ
<laughs> ฝันเมื่อหน้าเลยฝันเห็น ถ้าว่าฝัน เห็นตัวดีตัวเด็ดเนาะคือฝันเคยฝันเห็นอยู่บ่แบบ ฝันถึกเลขบ่ถึกหวยบ่แบบนี้เคยฝันอยู่บ่
บ่บ่ได้เคย้
โอ
มีแต่พันซื่อ
<laughs> ก็เดี๋ยวว่าฝันได้ตัวเด็ดตัวดีสนดอกเนาะเอ้ยสิได้มาถามนำเลย
ๆบ่ แต่เก่าพ่อถูกเลข
โอ้เราเคยถือบ่
เราเคยถูกตอนนี้เราบ่เคยซื้อเลข
โอ้ เจ้าก็เคยบอกเพิ่นอยู่บ่
ก็เคย
แบบอันเจ้าฝันดีหั้นได
โดยบางเทื่อก็แม่มาหาเราก็ซื้อ
โอ้ โอ้มีแม่ฝันอยู่ในฝันฝันเห็นแม่บ่ล่ะ
โดย
แต่หลุดโตนพี่น้องเลยเนาะ ช่วงนี้เด้เจ้าก็ฝันเห็นเพิ่นอยู่บ่
บ่เพิ่นไปอยู่โลกใหม่ก็บ่ได้พัน
โอ้เจ้าก็ลงไปใส่บาตรอยู่บ่ล่ะ
ก็ใส่บางมื้อก็ใส่บางมื้อเราก็
โอ้ วันศีล
บ่ได้ยากเวียก
เพ็งเนาะศีลเพ็งศีลดับบ่เจ้ามักลง
โดย โดย
เอื้อยก็คือกันเนาะถ้าว่ากินฮอดเพิ่นแล้วจะไปใส่บาตรมื้อวันศีล ชีวิตของหนูแดงนี่ก็ถือว่า น่าสงสารพี่น้องเอ๋ยเนาะแบบ
โดย
แม่จากเล่าไปคันสิเว้าแล้วก็เนาะอยู่กับพ่อ แต่ใครแน่แต่มีพ่อเนาะล่ะเนาะมีพ่อแล้วก็เพิ่นก็ได้เอาแม่เข้ามาเนาะเข้ามาหักอาณาดูแลน้องเนาะ
โดย โด ย แม่น
โอ้ ว่า หลังจากที่ทาง อ้ายฝั่งไทยมานี่เนาะหนูแดงได้หลายสิ่งหลายอย่างเนาะล่ะเนาะคันสิเว้าแล้วกันเนาะ
โดย
อันโต๊ะหินทันได้ล่ะ โต๊ะหินมันไผก็เอามาให้
บ่รู้
จำบ่ได้บ่
โดย
เอ้า โมเมนบ่บ่แอ
เออ
<laughs> นั่นจำได้แล้ววันนี้จำได้แล้ว บ่แอเนาะเอ้ยเห็นในคลิป
โดย มันแบบคนเข้ามาหลายแหละเราบ่รู้จักคนแน่
<laughs> โอ้โอ้โอ้แม่นแล้วล่ะเนาะ
ผู้นี้ก็ถามผู้นั้นก็ถามแล้วบ่เข้าใจเลย
แม่นแม่นหลายคนกับบ่ตี้น้องดอกเนาะ
โดย
หลายคนเข้ามาก็ถือว่าได้หลายช่องทางเนาะล่ะเนาะก็
โดย
ดีแล้วล่ะเอ้ย เพราะว่า แต่ก่อนเฮาก็ แบบว่าอันใดก็ยังบ่มีแบบว่าหลังจากที่
โดย
ทาง YouTube เข้ามาหลายๆช่องทางกับน้องชีวิตของน้องแดงก็เปลี่ยนแปลงในได้เนาะล่ะเนาะ
แม่น
โอ้ ห้องน้ำห้องในนี่ก็ยังอีกจังเมื่อนี่ก็แล้วเด้นี่เนาะ
โดย
โอ้ดีใจน้ำหลายๆหลาย
ไม่ดอกบ่ได้ไปถ่ายอยู่ป่า
<laughs> แต่ก่อนที่บ่มีห้องน้ำเจ้าไปถ่ายอยู่ไส
ผู้อยู่ป่าพู้
อยู่ป่าพุ่นบ่
โดย
กลางคืนได้สัน
ก็ไปถ่ายอยู่พู้อยู่ป่า
กลางคืนก็ไปคือกัน
โดย
โอ้เจ้าบ่ย่านผีบ่
บ่ได้ย้านแต่ย้านแต่คน
โอ้แม่นแล้วเนาะล่ะเนาะ
โดย
เพราะว่าอันผีนั่นแบบว่าเฮาแค่เราลือกันซื่อๆเนาะ
โดย
<laughs> แต่ว่าคนนี่จักเพิ่นสิมารูปการใดเนาะล่ะ
แม่น
ใครแล้วบัดนี้นะ
จักเพิ่นสิมาฆ่าจักเพิ่นสิมาหยัง
เรามีห้องน้ำ แม่นแม่น คนซุมื้อนี่แฮ่งไว้ใจบ่ได้เนาะ
โดย
คือน้องแดงนี่แฮ่ง เป็นคน แบบว่าเป็นแม่ยิ่งหั้นนะล่ะแฮงต้องรักษาตัวเองเด้อล่ะเด้อ
โดย โดย
ไปบุญไปศีลคือกันนี่ เจ้านี่แบบอยู่ในแคมทางซับ
โดย
ต้องระวัง เจ้าไปอยู่บ่บุญบ้านแบบใกล้ๆนี่
ไป
บ้านโนนสว่างนี่ได้
ไป
คันไปกับพยายามแหละเนาะย่าน
โดย
แต่ข้าวเอื้อย แต่ข้าวแบบเป็นสาวผู้เจ้านี่โอ้ยไปย่านเนาะคันสิเว้าแล้วกะ บ่ค่อยได้ไปซ้ำพี่น้องเลย
โดย
<laughs> คือสมัยนี้แฮ่งแบบ คันสิเว้าแล้วก็เทคโนโลยีมันหลายเนาะ
แม่น
คนมันหลายรูปการหั้นนะแฮ่งเป็นตาย่านพี่น้องเลยเนาะ คือสมัยก่อนผัดยังบ่ปานนี้หั้นนะ
โดย
ป้า คันสิเว้าแล้วกับพี่น้องเอ๋ยเนาะมาฮอดนี่กะ ลมน้ำน้องหนูแดงเพื่อนนี่กะหลายนาทีแล้วเนาะล่ะเนาะ
โดย
กะสิได้ ขอขอบมกขอบใจน้ำพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเอ๋ยเนาะ
โดย
ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะนางเนาะ
โดย
สิได้ขอจบคลิปก่อนพี่น้องไว้พบไว้พ้อกันในคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี